Toyota Vellfire คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ด้วยนั่นเองนะคะ มาในสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ให้ความรู้สึกหรูหราสปอร์ตมากๆเลยคันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบการเดินทางการออกทริปไปกันหลายๆคนนะคะ บอกเลยว่าต้องเป็นคันนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบรถที่สบายมากแล้วก็ให้ความที่แบบว่าเหมือนประมาณว่าเราอยู่บ้าน เพราะว่าด้านในเขามี service มีความแบบ สะดวกสบายเออฟังก์ชันด้านในเนี่ยบอกเลยว่าต้องติดตามคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของเจ้าคันนี้กันก่อนค่ะ คันนี้นะคะเป็นไฟหน้าของเขานะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะนี่ พร้อมกับ Daytime Running Light นะคะ จะอยู่เป็นเส้นสายอยู่ด้านบนนี้นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างค่ะ คันนี้ให้ไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนั่นเอง จริงๆ คันนี้ก็เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ ดูดีไซน์ของเขานะคะ คันนี้ก็จะเน้นความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ ดูลักษณะถ้าเป็นเอาผาดเนาะเอาผาดไฟ ไฟตรงนี้เขาจะรวมกันนะคะ ระหว่างไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ เป็นโคมไฟเดียวกัน แต่ว่า อันนี้เป็น Vellfire เขาก็จะแยกมาชัดเจนนะคะ ให้ความรู้สึกที่นั่นแหละสปอร์ตมากนะคะโฉบเฉี่ยวอ่าใครที่แบบวัยรุ่นหน่อยเนอะอาจจะชอบดีไซน์แบบนี้นะคะ มาที่ด้านข้างกันบ้าง ล้อของเขานะคะ เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ดูลายดูดีไซน์ของเขา สวยงามมากๆเลยนะคะ ให้ความรู้สึกแบบนะ สปอร์ตแหละคันนี้บอกเลยถึงแม้ว่าจะเป็นรถ เอ็ม พี วี รถใหญ่แต่ก็ยังแฝงไปด้วยความที่แบบน่ามองชวนมองนะคะ กระจกของเขานะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าแล้ว แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยนะคะ ปรับพับไฟฟ้าเลยค่ะคันนี้ อันนี้เป็นคิ้วด้านบนนะคะ เขาแต่งมาเป็นโครเมียมนะคะ นี่เพิ่มความหรูหราขึ้นไปอีกเลยนะคะ มาดูที่ระบบคันนี้บ้างนะคะ กุญแจคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะคะ แก้วจะขออนุญาตล็อกโชว์เลยโชว์เลยล็อกรถให้ดู อ่า ถ้าเราอยู่ในรัศมีที่กุญแจกับรถเนี่ยเปิดได้นะคะ เราก็จะเปิดได้เนอะแต่ถ้าแก้วมาไกลๆหน่อย กุญแจอยู่ไกลๆหน่อยเงี้ย เปิดไม่ได้นะคะ ถ้าแบบออกนอกรัศมีไปแล้วเนอะอันนี้เปิดได้เลย ในที่กุญแจของแก้วนะคะ กุญแจของเขานะคะ ก็จะสามารถเปิดประตูรถได้ด้วยนะคะ เปิดเจ้าฝั่งนี้เนาะเพราะว่าประตูของเขาเป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะคะ เพียงเรากดค้างค่ะ แล้วเขาก็เปิด อ่าสวยงามยังไม่ให้ดูด้านในนะคะ เราจะพามาดูด้านนอกกันก่อนนะคะ ปิดก่อนปิดก่อน ปิดการปิดก็เช่นเดียวกันค่ะ กดค้างนะคะ เขาก็จะเลื่อนปิดแบบนี้เลย มาที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ ไฟท้ายของเขาก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ดูดีไซน์ของเขาสวยงามมาก คันนี้สวยงามมากจริงนะคะ เหมาะมากถ้าใครที่แบบครอบครัวใหญ่ๆเนอะต้องไม่พลาดจริงๆ ด้านบนของเขามีสปอยเลอร์มาให้พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม สวยงามและนี่เลยกล้องมองหลังนะคะ มีมาให้ด้วยนะคะ นี่เขาก็ตกแต่งเป็นโครเมียมเนอะโครเมียมคาดยาวแบบนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ตเลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะ สี่จุด ฝากระโปรงนี้ด้านหลังเนี้ยเขาก็สามารถเปิดที่รีโมทได้เช่นเดียวกันนะคะ กดค้างค่ะ กดค้างแล้วเขาก็จะขึ้นมาให้เรา ไฟฟ้าทั้งคันนะคะ คันนี้บอกเลย นี่ก็จะเป็นภายในของเขานะคะสำหรับถ้าเราจะปิดนะคะ เราก็สามารถกดที่กุญแจได้เช่นเดียวกัน กดค้างนะคะ แล้วเขาก็จะปิด หรือว่าจะกดตรงท้ายนี้ก็ได้ เออสำหรับด้านนอกนะคะ ก็สวยงามนะคะ ตามท้องเรื่องเลยคันนี้เนาะใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูที่บอยรถบ้านได้ อย่างที่บอกนะคะ ภายในของเขาที่แก้วพูดตั้งแต่ต้นคลิปว่าสะดวกสบายฟังก์ชันเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าแก้วชอบมากๆเลยคันนี้ เดี๋ยวตามไปเจอกันค่ะ เข้ามาภายในตัวรถแล้วนะคะ เดี๋ยวแก้วขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะ การสตาร์ทคันนี้นะคะ ก็เป็นระบบ push start นะคะ โดยที่ปุ่ม Start Stop Engine เนี่ยจะอยู่ขวามือนะคะ อยู่ข้างๆกับแผงประตูนั่นเองนะคะ สิ่งแรกที่เข้ามาแล้วเห็นได้ชัดเลยก็คือโทนสีของเจ้าคันนี้ค่ะ ภายในก็จะเป็นสีดำเลยนะคะ ดูคอนโซลของเขาก็จะเป็นคอนโซลหนังด้วยสีดำเดินตะเข็บแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความแบบหรูหรามากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเขาก็มีถุงลมรอบคันเลยนะคะ พร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี แล้วก็ระบบช่วยเบรกนะคะ บี เอ พร้อมกับการควบคุมทรงตัวนะคะ วี เอส ซี ด้วยนะ คันนี้เขาก็ให้มานะ พร้อมกับนี่มีระบบป้องกันการลื่นไถลด้วยนะคะ เป็นอีโมอีโมเขาเรียกอะไรนะ เป็นไอคอน ไอคอน เป็นไอคอนอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะมาที่ดีไซน์ของเจ้าคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหน้าของแก้วนะคะของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยหนังแบบนี้เลยนะคะ ด้านซ้ายก็จะเพิ่มลดเสียงนะคะ ควบคุมต่างๆนะ เจ้าคันนี้เขาก็มีมาให้ คันนี้มี cruise control มาด้วยนะคะ การเขาจะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยด้านขวานี้เนาะ เริ่มจากด้านขวาไล่ไปดีกว่า เพราะว่าฟังก์ชันคันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ด้านขวาสุดด้านนี้นะคะ หลายๆ คนอาจจะเห็นตรงนี้ ตรงนี้เขาเป็นปุ่มบันทึกที่นั่งตำแหน่งที่นั่งคนขับนะคะ ก็คือเบาะของเราเนี่ยจะบันทึกได้สามตำแหน่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่เลยนะคะ พร้อมกับเบาะของเขาเป็นเบาะหนังอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยปรับได้นะคะแปดทิศทางกันเลยทีเดียวนะสำหรับผู้ขับนะคะ นี่เขามีปุ่มอ๋อมีฝั่งนี้เนาะข้างนี้ก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะมาดูตรงนี้กันนิดนึง อย่างที่บอกไปนะคะ กระจกของเขาเป็นกระจกปรับพับอัตโนมัตินะคะ ก็จะอยู่ฝั่งนี้ สตาร์ทรถแล้วก็จะเรืองแสงแบบนี้เลยนะคะ เห็นได้ชัดตอนกลางคืนเนี่ยเห็นได้ชัดมากเลย โอเค ไล่ขึ้นมานิดนึงเขามีที่วางแก้วน้ำนะคะ อยู่มุมนี้ด้วยนะคะ พร้อมกับมาตรวัดของเรานะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้กล้องซูมชัดๆเลยนะคะ ไล่มาด้านซ้ายค่ะ อันนี้นะคะของเขาเป็นจอสัมผัสนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้ว นี่ มีแผนที่มาให้นะคะ เครื่องเสียงก็ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะคะ ต่อได้เลยนะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วย ยู เอส บี ต่อตรงนี้นะคะ บลูทูธคันนี้เชื่อมโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรแบบนี้นะคะ พื้นฐานมาตรฐานเลยนะ มีมาให้นะคะ นี่เรียบร้อย นี่นะคะ สัมผัสได้ปกตินะคะ นี่สัมผัสได้เลย ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากเหมือนแท็บเล็ตเลยอ่ะอันเนี้ยเนาะ ไหลลงมานิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเล็กๆน้อยๆมาพร้อมกับไฟฉุกเฉินนะคะ อยู่ขวามือนะคะ จากที่บอกนะคะว่าคันนี้มีกล้องมองหลังให้เมื่อเราเข้าเกียร์ อาร์ เขาก็จะขึ้นจอมาให้เลยค่ะ นี่แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติแล้วนะคะคันนี้ ปรับแยกซ้ายขวาด้วยนะคะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบ ซี วี ที ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเกาะถนนได้ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ขับนุ่มกว่าเดิมด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ Vellfire คันนี้นะคะ มาด้านข้างตรงนี้กันนิดนึงนะคะ เขาจะมีปุ่มอะไรก็ไม่รู้มาให้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเบรกมือแล้วนะคะ เบรกมือแบบไฟฟ้า สะดวกสบายมากก็ไม่ต้องเป็นเหมือนคันโยกแล้วนะคะ คันนี้เขามีมาให้ ส่วนไหลลงมานิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็นปุ่มโฮนนะคะ ก็อย่างเช่นเราจอดไฟแดงอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยรถเขาก็จะหยุดอยู่กับที่เนาะ พอเราเร่งคันเร่งนะคะ เขาก็จะเดินหน้า อันนี้ก็เขาจะหยุดใช้งานอัตโนมัตินั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็น Eco Mode นะคะ ประหยัดพลังงาน การลื่นไถลอะไรอย่างนี้ปกติเลยนะ ตรงนี้นะคะเป็นช่องใส่ของนะคะ เล็กๆน้อยๆอยู่ข้างกระปุกเกียร์นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นช่องใส่แก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีที่วางของนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่เป็น ที่พักแขนของเรานะคะ สามารถเปิดได้ เปิดได้ด้านนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็เปิดได้ เฮ้ยอุ้ย ปกติแล้วมันจะเปิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน แต่อันนี้คือเปิดได้สองฝั่ง ฝั่งนี้แล้วก็ <laughs> ฝั่งนี้เอ้ยตื่นเต้นว่ะ นี่นะคะ ช่องใส่ของของเรานะคะ ลึกมาก ว้าวหายไปเลย นี่นะคะก็ด้านในก็มีช่องเอ่อช่องไฟให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนอะเอ้ยอันนี้ก็ชอบจังเลยอะรู้สึกแบบ ตื่นเต้นอะรู้สึกแบบว่า <laughs> เปิดได้สองข้างเลย ไปที่ด้านบนของเรากันบ้างดีกว่านะคะ ด้านบนของเราก็มีมาให้นะคะ นี่ตรงนี้เป็นแผงควบคุม ควบคุมอะไรเนี่ยอ๋อถ้ามองมาบนหัวแก้วอีกนิดนึงคันนี้มีซันรูฟนะคะ แต่ว่าซันรูฟตรงนี้เปิดไม่ได้นะ ไปเปิดได้ด้านหลังนะคะ ด้านห้องผู้โดยสารนะ ปุ่มตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะคะ ซ้ายสุดของแก้วนะคะ ก็จะเป็นประตูฝั่งด้านซ้ายนะคะ ประตูห้องโดยสารด้านหลังเนาะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นด้านขวานะคะ คือเราสามารถกดให้ให้เปิดได้เลยนะคะ แล้วก็มีปุ่มที่เปิดฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เปิดปิดนั่นเอง แล้วก็นี่ปุ่มเปิดปิดซันรูฟนะคะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าปุ่มเปิดปิดซันรูฟเนี่ยก็มีปุ่มห้องผู้โดยสารด้านหลังเปิดได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวแก้วไปอยู่ห้องผู้โดยสารด้านหลังแล้วเดี๋ยวแก้วกดให้ดูนะ เนี่ยตรงนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกลูกเนาะเป็นลูก สมมุติว่าลูกเนี่ยขับให้พ่อแม่อะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะกดให้ได้เลยนะคะเผื่อแบบว่าพวกท่านคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขยับไม่ถนัดเราก็สามารถ support เขาได้เนอะตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไฟปกติ ด้านหน้าพูดหมดยังพูดหมดแล้วเอ้ยอันนี้ก็ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ผู้โดยสารด้านข้างเนี่ยเบาะเบาะของเขาปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ นี่กดให้ดู กดให้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าปุ่มอยู่ฝั่งนี้ กดให้ได้ด้วยนะคะนี่ อ่าเผื่อแบบว่าไปกับแฟนเอาใจแฟนเดี๋ยวกดปรับเบาะให้ <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> โอเคสำหรับด้านหน้านะคะ ก็ มีฟังก์ชันมากมายขนาดนี้เลยแหละจริงๆนะคะ สวยงามมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปเจอห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่า เพราะว่าแก้วตื่นเต้นมากนะคะ เพราะด้านหลังมีซันรูฟด้วยของชอบเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอด้านหลังค่ะ ตอนนี้ลูกแก้วก็เข้ามาอยู่ห้องผู้โดยสารด้านหลังของ Vellfire คันนี้กันแล้วนะคะทุกคน สังเกตได้จากตอนนี้องค์แม่ลงแล้วนะคะ <laughs> สวยงามมากเลยนะคะ ด้านหลังก็นี่เลย ดังปุ๊บเนี่ย องค์เข้าปั๊บเลยนะคะหรูหรามากเลยนะคะ มาที่เบาะของเขากันก่อนนะคะ signature ของเราเลยนะ เบาะเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแบบนี้แหละ แล้วก็เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ มิกกี้เมาส์คืออะไร มีหู ก็ตอนนี้เขาก็รับแบบถ้าสมมุติว่าลูกแก้วหลับแล้วเนี่ยคอชอบพับอย่างนี้ใช่ไหมก็แบบอ่าอันนี้เราก็นะมันก็ไม่ไปกระแทกกับคนข้างๆหรือกระแทกกับกระจกแล้วนะคะสำหรับเบาะมิกกี้เมาส์อันนี้เนาะแล้วก็เบาะอันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะมาพร้อมกับที่พักเท้านะคะสามารถกดได้จากนี่ปุ่มด้านในนะคะเขาอยู่ด้านในแกกดให้ดู นี่ เราก็สามารถปรับเอนนอนได้เลยนะคะนี่ที่พักเท้า นี่ขึ้นมาแล้วก็ นี่ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ <laughs> สำหรับเบาะของเขานะคะก็คู่หน้าก็จะเป็นแบบแบบนี้เลยเนาะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์แล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะแบบนี้เลยก็จะ วี ไอ พี ต้องเรียกว่าเป็นเบาะ วี ไอ พี มากๆเลยนะคะคันนี้และอีกหนึ่งอย่างที่สังเกตเห็นคือแอร์ของเขาเนี่ยปรับแยกเป็นสามโซนนะคะทุกคนโซนหน้าโซนกลางแล้วก็โซนด้านหลังนะคะนี่เลย นี่แล้วก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิอะไรเองได้ด้วยนะคะปรับแยกยังไงนี่เลยค่ะเงยหน้าขึ้นมามองด้านบนของเรานะคะเขามี แผงควบคุมอะไรบางอย่างมาให้เรานะคะไล่กันที่แอร์ก่อนแล้วกันเนาะนี่แอร์เราสามารถปรับได้นะคะ T E M P Temp เปิด มากขึ้น กด กดได้เลยนะคะแล้วก็ลมนี่ฝั่งนี้ลมนะคะจะให้เป่าตรงไหนสามทิศทางนะคะ เข้าหน้าเข้าเข้าด้านด้านล่างด้านขานะคะหรือว่าสองสองอย่างพร้อมกันนะคะนี่ของเขานะคะมีมีมาให้นะคะมาไล่อีกหนึ่งอย่างของคันนี้ที่แก้วชอบมากก็คือถ้าทุกคนสังเกตเห็น ไฟอันนี้เป็นไฟ ambient light ของเขานะคะเป็นในห้องผู้โดยสารนะคะมีถึงสิบหกสีด้วยกันนะคะกดตรงไหนกดตรงนี้ค่ะซ้ายสุดนะคะสามารถเปลี่ยนไฟได้ อ่าอันนี้เปลี่ยนไฟแล้วนะเปลี่ยนสีแล้วนะอันนี้เปลี่ยนอีกสีหนึ่งแล้ว อ่ามีสีเขียว ว้าว แกจะกดเร็วๆให้ทุกคนให้ทุกคนได้ดู สวยมากสวยมากนะคะอันนี้แกชอบมากขวาสุดของเรานะคะเป็น ซันรูฟค่ะอ่าอันนี้เปิดไว้แล้วนะจริงๆเอาปิดได้เอาปิดให้ดูก่อนอันนี้เป็นอัตโนมือนะคะเป็นแมนนวลนะคะเราก็ต้องเปิดก่อนนะแล้วก็กดได้นะคะซันรูฟของเรามี Open กับ Close นะคะ จากที่แก้วบอกว่าสามารถกดซันรูฟด้านหน้าได้นะคะก็เช่นเดียวกันด้านหลังก็มีปุ่มให้กดนี่ สามารถกดได้เลย แล้วก็สามารถโผล่ขึ้นไปด้านบนได้ด้วยกล้องไปเจอกันด้านบนนะคะจ้าเอ อันนี้ก็คือซันรูฟของเรานะคะสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะใครไปทะเลอะไรแบบเนี้ยเนี่ยยืนแล้วก็รับลม <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวแก้วกดปิด ให้เห็นว่ายังใช้งานได้นะคะสมบูรณ์นะคะไม่มีติดขัด smooth ลื่นไหลนะคะคันนี้เรียบร้อย อีกหนึ่งอย่างของด้านหลังเรายังไม่ได้พูดโอ้เยอะมากเลยนี่ค่ะ จอค่ะของเขาเป็นจอ แอล ซี ดี นะคะ ขนาด สิบจุดสอง นิ้วนะคะนี่สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ แล้วก็มีปุ่มควบคุมมาให้ด้านบนนะคะ นี่นี่เลย อันนี้ยังใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ อันนี้ก็สามารถกดได้นะคะ ก่อนที่แก้วจะพาทุกคนมูฟไปด้านหลังกันนะคะ อยากให้มาสังเกตตรงนี้กันนิดนึงนะคะ ตรงนี้เห็นไหม เขาจะเป็นปุ่มเรืองแสงนะคะ ทั้งคันเลยเนาะมันสะดวกมากเวลาแบบตอนกลางคืนหรือว่าเราอยู่ในรถที่มันมืดๆอะนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าใช้ไฟจากโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยส่องหาปุ่มเลยเพราะว่าเขาเรืองแสงแล้วเราก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วเนาะถือว่าสะดวกมากนะคะ เหมือนเขาให้มาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้เลยนั่นเองนะคะ อันนี้ไฟยังใช้ได้อยู่นะคะ <laughs> ไฟอ่านหนังสือ นี่ติดทุกค่ะติดทุกรอบเลยนะสี่ดวง โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องผู้โดยสารแถวที่สามแล้วนะคะ ด้านหลังสุดของ Vellfire คันนี้เลยนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นธรรมดาเนอะก็แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าก็ไม่ได้นั่งแบบสบายน้อยกว่าด้านหน้าเลย ด้านหลังก็สบายแล้วก็รองรับได้อยู่นะคะ ถ้าคนตัวเล็กๆแบบแก้วเนอะสามคนเนี่ยนั่งได้สบายๆเลยเพราะว่าแก้วนั่งแค่นี้เองดูสิ ดูความกว้างของเขานะ แต่ถ้าจะเอาแบบสบายจริงๆก็สองคนนะคะ ก็โอเคเลยตัวใหญ่กว่าแก้วหน่อย รองรับไหวแน่นอนนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่แก้วยังไม่ได้พูดถึงก็คือ คันนี้เขามีม่านนะคะ เขามีม่านบังแดดด้วย นี่ ด้านหน้าก็มีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ลืมยกให้ดูนะคะ ก็จะเป็นม่านแบบนี้เนี่ยเอ่ออยู่ห้องผู้โดยสารรอบเลยนะคะนี่ ก็กันแดดได้นะคะคันนี้ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะครบนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าใครกำลังมองหารถผู้บริหารรถครอบครัวนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ Toyota Vellfire สองจุดห้า ปี สองพันสิบห้า คันนี้ที่แก้วนำมาให้ทุกคนชมกันนั่นเองนะคะ เน้นย้ำเลขไมล์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ บอกเลยว่าถูกกว่าตอนออกห้างเนี่ยเกือบล้านหนึ่งเลยเนาะ ถ้าใครกำลังมองหาเนี่ยต้องคันนี้เลยนะคะ ต้องที่บอยรถบ้านเท่านั้นนะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครชอบคันนี้หรือชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์ว่าสนใจทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อเรามาในทุกๆช่องทางได้เลยทั้ง Facebook LINE นะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หกศูนย์สอง เก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมเข้ามานะคะ เข้ามาที่บอยรถบ้านนะคะ Vellfire รอทุกคนอยู่นะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของบอยรถบ้านด้วยนะคะ